อันแรกเนี่ยนะครับก็ต้องพาไปดูของ ก้าวไกลก่อนนะครับก้าวไกลนี่ตอนนี้ต้องเรียกว่าหลังจากที่โพลของก้าวไกลเนี่ยออกมานำเพื่อไทยนะครับรวมถึงมีกระแสเรียกว่าเป็นกระแสพิธา fever เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราก็เห็นกิจกรรมของก้าวไกลอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว เอาเข้าจริงวันนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับก็ลงพื้นที่ไปที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมินี่แหละฮะเขาไป ตั้งเวทีย่อยกันนะครับตรงบริเวณฟุตบาทริมถนนรอบเกาะอนุสาวรีย์นี่แหละครับแล้วก็มีคุณพิจารณ์นะฮะชวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคพร้อมด้วยสสกรุงเทพของพรรคก้าวไกลวันนี้ก็ไปปักหลักกันตรงนั้นอยู่พักหนึ่งนะครับไปแจกเขาเรียกว่าแจกเรียงเบอร์เหรออันนี้คุณช่อไปด้วยนะครับมีคุณช่อด้วย ไปแจกเรียงเบอร์เรียงเบอร์ที่ว่าก็คือกระดาษที่บอกว่าในเขตทั้ง400เขตเนี่ย นะใครบ้างเป็นสสก้าวไกลที่อยู่ในเขตของท่าน นะครับนี่เขาก็เอาเอกสารแบบนี้ไปแจกให้ดูกันนะครับ คุณพิธาบอกว่าการทำแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเป็นกิจกรรมสำคัญ นะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพรรคเองก็ต้องเร่งแก้ไขเรื่องความสับสนเรื่องเบอร์เรื่องเขตอันนี้เราก็อยากจะอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนเนี่ยออกไปใช้สิทธิ์ให้เยอะ เป้าหมายก็คือว่าอยากเห็นคนออกมาใช้สิทธิ์ นะให้มากถึง 80% หรือ55ล้านคนให้ได้ เพื่อให้ประชาธิปไตยเข้มแข็งได้นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความสับสนเรื่องเบอร์วันนี้ก็เลยต้องออกมานะแก้ไขวิธีการจำเบอร์ของคนใช้รูปแบบหลากหลายฮะใช้เทคโนโลยี AR ใช้การสแกน QR Code มีการแจกเอกสารประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับรวมถึงป้ายหาเสียงเพื่อเรียกร้องให้คนออกมา เลือกตั้งแล้วก็ใช้สิทธิ์นะครับ นักข่าวก็ถามคุณพิธาว่าการปรับกลยุทธ์ให้คนจดจำพรรคเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากกติกาของกกต.หรือเปล่าเพราะว่ามันทำให้พรรค ที่เป็นพรรคหน้าใหม่อาจจะเสียเปรียบเพราะการขีดเส้นใหม่ของการแบ่งเขตเหล่านี้เนี่ยนะครับ คุณพิธาบอกว่าอันนี้ก็ถือว่ามีส่วนมากเลยนะครับเพราะว่ามีประชาชนเนี่ยเขาฝากมาบอกโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับที่ตั้งใจจะเลือกก้าวไกลแล้วก็กลัวจะเลือกผิดพรรค ในระยะสั้นเนี่ยก็เลยต้องแก้เกมกันแบบนี้นะก็คือเอาเอกสารมาแจกเอาอะไรมาพูดมาจาชี้ให้เขาเห็นเลยว่าเขตไหนเบอร์อะไร ส่วนระยะยาวเนี่ยนะคือการทำให้การเลือกตั้งสะดวกกับพี่น้องประชาชน นักข่าวถามว่าโพลของนิด้าที่ออกมาซึ่งเป็นครั้งที่3แล้วปรากฏว่าประชาชนสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกนะเห็นโพลนี้แล้วใช่ไหมคิดเห็นอย่างไร คุณพิธาบอกว่าตอนนี้ก็พร้อมแล้วพร้อมมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วตัวเลขมันก็ไต่ระดับอย่างที่เห็น และเราจะไม่แผ่วไม่กระพริบตาในช่วงโค้งสุดท้าย ก็ต้องขอบคุณประชาชนขอบคุณทีมงานของพรรคก้าวไกลและก็ผู้สมัครสสที่ตั้งใจทำงาน นะเรามาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้วเราแผ่วไม่ได้ และต้องไม่ประมาท นี่ฮะ บอกต้องไม่ประมาทนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยนักข่าวก็ถามว่าตอนนี้ประเมินหรือยังว่ามั่นใจไหมว่าก้าวไกลจะได้สสถึง160ที่นั่ง คุณพิธาบอกว่าตอนนี้มั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ ตั้งใจจะให้เป็นเช่นนั้นเพื่อเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ก็มาไกลถึงขนาดนี้แล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ ความชัดเจนในจุดยืนทางการเมืองความพร้อมของนโยบาย300อย่าง ร่างกฎหมาย45ฉบับก็เป็นความชัดเจนที่เกิดขึ้น นะ นักข่าวถามว่าและกรณีที่มีพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลบอกว่า กระแสความนิยมของก้าวไกลเนี่ย มันเป็นกระแสนิยมในโซเชียล แล้วก็เกิดขึ้นจาก I.O. คุณพิธาบอกว่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นกระแสโซเชียลอย่างเดียวหรือเปล่า นะเพราะเมื่อวันที่3พฤษภาที่หาดบางแสงอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ก็จะเห็นประชาชนที่มาตอบรับจำนวนมากประชาชนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลง และยังพูดถึงความเดือดร้อนของแต่ละคนส่งผ่านจดหมายมาอีกจำนวนมาก ก็จะเห็นว่า การเมืองเนี่ยไม่ใช่เรื่องของตนหรือของพรรคก้าวไกลหรืออยู่บนโลกโซเชียลอย่างเดียวมั่นใจว่ากระแสความนิยมไม่ใช่เรื่องของโพลอย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องในกระแสโซเชียลอย่างเดียว การเปิดเวทีปราศัยที่3ย่านมิตรทาวน์ แล้วก็หลายๆจังหวัดก็เห็นว่าไม่ได้เป็น I.O. ไม่ใช่ประชาชนที่อยู่ในโซเชียลดังนั้นอย่าด้อยค่าประชาชน นะครับ ถามเรื่องจุดยืนกับมาตรา 112 คุณพิธาก็บอกว่าเรายืนยันว่าต้องแก้ไข เพื่อเป็นทางสายกลาง ให้เกิดฉันทามติจากสังคม หากไม่แก้ไขเมื่อไหร่สภาไม่ทำงาน ก็เกรงว่าจะไปถึงการยกเลิก ขณะเดียวกันก็เป็น สิทธิ์ของประชาชนจำนวนหนึ่งที่มีความคิดต่างออกไปถ้าพวกเขารวมรายชื่อกันแล้วนำเข้ามาในสภาได้ก็ต้องให้โอกาสเขาเพื่อเกิดการพูดคุยเอาไปฟังเสียงคุณพิธากันช่วงนี้กันดูฮะ
ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของพรรคก้าวไกลอย่างเดียวนะครับมันเป็นเรื่องของประชาชนด้วยมันเป็นเรื่องของการเมืองด้วยที่มีประชาชนสนใจมากขึ้นเมื่อประชาชนเปลี่ยนเป็นพลเมืองเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำงานคู่กับพรรคการเมืองที่เขารักเมื่อนั้นความเปลี่ยนแปลงถึงจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของพรรคใดพรรคหนึ่งแต่ว่าเป็นเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของชีวิตของคนทุกคนที่มาที่นี่ครับ
ตอนนี้ในโซเชียลมีการวิจารณ์ถึงจุดยืนนะครับว่าสุดท้ายแล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยยกเลิกหรือแก้ไขเพราะว่ามันมีข้อครหาตั้งแต่เวทีชลบุรีครับอันนี้จุดยืนของคุณพิธาเป็นยังไงบ้าง
แก้ไขครับก็ยังเป็นแก้ไขเรา ทำก่อนที่จะพูดนะครับเราทำตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 2564 ก็มี ตัวแทนของประธานชวนหลีกภัยลงมารับหนังสือในนั้นก็เขียนว่าแก้ไขนะครับ ในส่วนของ เวลาที่มี เวทีขึ้นมานะครับเราปราศัย 40 นาทีเขาตัดมาแค่ 4 วินาทีไม่ฟังทั้งหมดเราก็พูดกันชัดเจนว่ามันต้องมีการแก้ไขเพื่อที่จะเป็นทางสายกลางทำให้เกิดฉันทามติในสังคมให้ได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่แก้ไขเมื่อไหร่สภาไม่ทำงานเมื่อไหร่เกรงว่ามันจะไปถึงยกเลิกนะครับและในขณะเดียวกันผมก็คิดว่าเป็นสิทธิของพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งที่เขามีความคิดที่แตกต่างออกไปถ้าเกิดเขารวบรวมรายชื่อแล้วเขาเอาเข้ามาในสภาด้วยได้มันก็ต้องให้โอกาสเขาในการที่จะมีการพูดคุยกันเพราะฉะนั้นจุดยืนของพรรคก้าวไกลในเรื่องของม.112 ก็คือการแก้ไขครับชัดเจนก็รบกวนถ้าใครที่เวลาเราพูดคุยเนี่ยกันหรือ ผมคิดว่า
นี่ครับนี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณพิธานะครับก็ยืนยันว่า112แก้ไขแน่นอนนะครับเพราะว่าเกรงว่าถ้าไม่แก้ไขเนี่ยมันจะบานปลายประชาชนหรือว่าใครที่เขาจะมองไปถึงว่าอ่ะแก้ไขไม่ได้ก็อาจจะต้องยกเลิกไปหรือเปล่านะครับนี่เป็นการให้สัมภาษณ์คุณพิธา เมื่อช่วงเที่ยงวันนี้นะครับที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมินะครับซึ่งก็เป็นจุดหนึ่งที่วันนี้ก้าวไกลเข้าไปปักหลักกันตอนเที่ยง ล่าสุดเนี่ยนะครับล่าสุด ขนาดนี้เนี่ยนะครับเมื่อช่วงเย็นจนถึงขนาดนี้เนี่ยนะครับก้าวไกล เขาไปปักหลักกันอีกที่หนึ่งนะครับที่ ตลาดนกฮูก นะครับนนทบุรี นะครับนี่เป็นภาพสดนะครับที่ ตลาดนกฮูกนนทบุรีนะครับคือตอนเย็นเนี่ยช่วงเย็นเนี่ยคุณพิธาเนี่ยขึ้นรถ แห่นะครับบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ขึ้นสะพานกลับรถแล้วก็ประกาศเชิญชวน นะครับประชาชนเนี่ยไปฟังปราศัยที่ตลาดนกฮูกนนทบุรีซึ่งขณะนี้นะที่เห็นกันอยู่นี้นะครับก็คือ เรียกว่าสายแรงงาน อดีตสสสายแรงงานนะครับคุณวันวิภาไม้สน กำลังขึ้นพูดอยู่ นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเวทีนี้ที่ตลาดนกฮูกเนี่ยนะครับก็จะมีคุณวันวิภา มีคุณวิโรจน์ลักษณาอดิศรมีคุณสุเทพอู่อ้น มีอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล แล้วก็จะแน่นอนฮะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก็จะมาขึ้นเวทีด้วยนะครับที่ตลาดนกฮูกซึ่งตัวเลขเนี่ยนะครับในช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย หมอวายโยซึ่งเป็นพิธีกรบนเวทีเนี่ยนะครับก็บอกว่าตอนนี้ตัวเลขเนี่ยคนที่ไปรวมกันอยู่ที่ตลาดนกฮูกเนี่ย น่าจะสักประมาณ 4-5 พันคนนะครับแล้วก็ตั้งเป้าว่าวันนี้เนี่ยอยากจะให้ถึง 10,000 คนให้ได้นะครับอยากให้ถึง 10,000 คนให้ได้นี่คือบรรยากาศ ล่าสุดที่บริเวณตลาดนกฮูกนนทบุรี ซึ่งภาพแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเราสังเกตเห็นในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราเห็นการรวมตัวของผู้ที่สนใจกับพรรคก้าวไกลนโยบายต่างๆรวมถึงคนที่ติดตามตัวคุณพิธาเองเนี่ยไม่น้อยอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเข้าใจว่ามีภาพเราไปดูกันเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ที่บางแสนชลบุรีนะครับ ก็มีอีกปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกับการที่คนเนี่ยไปรอฟังคุณพิธา นะครับจำนวนเป็นพันๆคนเนี่ยแหละครับอยู่กันตรงบางแสนชายหาดบางแสนเนี่ยนะครับ เอาว่าตั้งแต่แห่รถ มาถึง นะครับแล้วก็ไปปราศัยกัน ตรงหาดเนี่ย เราเห็นมวลชนจำนวนมากเราเห็นประชาชนจำนวนมากซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นกระแสที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ กับก้าวไกลอาจจะไม่ได้มีขนาดนี้มาก่อนเราอาจจะยังไม่แต่ยิ่งใกล้เลือกตั้งยิ่งโค้งสุดท้ายเนี่ยเราเริ่มเห็นภาพแบบนี้ไล่เลียงกันตั้งแต่ภูเก็ต ขึ้นไปเหนือที่เชียงใหม่ เมื่อคืนที่บางแสน คนจำนวนมากไปรอพบคุณพิธาไปรอถ่ายรูปพอจบงานมีน้องๆวัยรุ่น มีคนทำงานไปต่อคิวเป็นร้อยเป็นหลายร้อยคนเพื่อขอถ่ายรูปเซลฟี่ และขณะนี้เนี่ยภาพเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้นอยู่ที่ตลาดนกฮูกนนทบุรี นะครับนี่คือปรากฏการณ์ของก้าวไกลปรากฏการณ์พิธา fever ที่กำลังเกิดขึ้น นะครับมุมหนึ่งเนี่ย เราเคยเห็นภาพแบบนี้ตอนคุณชัชชาตินะคงจำกันได้นะฮะ ก็มีคนไปตามติดคุณชัชชาติไปที่ไหนคนแห่กันไปไปถ่ายรูปไปเซลฟี่ นะครับ นี่ไปขอลายเซ็นกัน คือถ้าหลายคนประเมินกันว่าถ้าก้าวไกลยังสามารถรักษากระแสแบบนี้ได้ จนถึงสัปดาห์หน้าคือสัปดาห์สุดท้ายก่อนเลือกตั้ง โอกาสที่ก้าวไกลจะได้สส จำนวนมาก ก็มี อีกมุมหนึ่งหลายคนก็ประเมินว่าการที่คนไปเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือไปเพื่อคุณพิธา ดังนั้นสิ่งที่ก้าวไกลจะได้ก็คือสสบัญชีรายชื่อ หรือสสปาร์ตี้ลิสต์ซึ่งตัวเลขอาจจะเยอะกว่าที่คาดการณ์กันไว้ ส่วน เขตอันนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับคือแต่ภาพเนี่ยแน่นอนนะฮะว่า คนเนี่ย fever กับตัวคุณพิธา จำนวนมาก นะที่เขาเรียกกันตอนนี้อะไรนะหัวคะแนนออร์แกนิกหัวคะแนนธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่เราเริ่มเห็นในช่วง2สัปดาห์สุดท้าย ซึ่งก้าวไกลต้องรักษาระดับเลเวลรักษาความนิยมแบบนี้ต่อไปให้ได้จนจบทำไมไปสะดุดขาตัวเองหรือไปเจอเหตุการณ์ อะไรเพราะอย่างที่บอกครับมีนักวิชาการหลายท่านอาจารย์หลายท่านบอกว่า สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าจะมีวาทกรรม จะมีการเล่นเกมสีเทาเกมสกปรกต่างๆเกิดขึ้น ทุกพรรคจะสาดกันเต็มที่ดังนั้นติดตามครับสัปดาห์หน้าเข้มข้นแน่ๆแน่นอนนะครับว่าในส่วนของ การเดินเวทีการเดินพื้นที่คุณพิธาก็ไปต่อเนื่อง ขณะที่ส่วนกลางเองที่วันนี้ที่อาคารของ พรรคก้าวไกล คุณชัยธวัชตุลาธนเองก็มีการแถลงนะครับท่านผู้ชมเห็นภาพรถข้างหลังเขาใช่ไหมฮะ เขาแถลงเรื่องของหนึ่งคือเรื่องของคาราวานก้าวไกลซึ่งตั้งแต่วันที่6เป็นต้นไปเนี่ย เขาจะเดินสายไปทั่วประเทศ มีรถขบวนเหมือนรถแห่แบบนี้แหละคาราวานก้าวไกล ขณะเดียวกันคุณชัยธวัชตุลาธนเนี่ยก็พูดถึงคะแนนโพลด้วย พูดถึงคะแนนนิยมของก้าวไกลที่พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับว่าต้องขอบคุณพี่น้องประชาชน นะที่เข้าใจและตอบรับกับสิ่งที่พรรคพยายามสื่อสาร สะท้อนว่าพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ก็ต้องการให้คุณพิธาเป็นนายกนะถ้าอิงจากนิด้าโพลขนาดนี้เนี่ย มีโอกาสที่สสบัญชีรายชื่อก้าวไกลจะทะลุ35คนได้ ซึ่งที่เหลือจะเป็นสสเขต และเรามีเขตยุทธศาสตร์อยู่100เขตดังนั้นเนี่ย เอารวมกันแล้วเนี่ยอาจจะถึง160ที่นั่ง ก็เป็นได้ คุณชัยธวัชบอกว่าเหตุการณ์วันนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับปี 62 ถ้าดูแนวโน้มจากโพลต่างๆที่ออกมาประกอบกับโพลของฝ่ายความมั่นคงล่าสุดนะครับก็สอดคล้องกันหมด นะ สอดคล้องกันหมดในภาพรวม สิ่งที่ต่างกันมากๆในการเลือกตั้งรอบนี้กับ 62 คือขั้วรัฐบาลเดิมเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้สสรวมกันเกิน 180 ขณะที่ขั้วพรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคหลักคือเพื่อไทยและก้าวไกล ชัดเจนกันว่ารวมแล้วจะได้มากกว่า 300นี่ฮะ คุณชัยธวัชบอกก้าวไกลเพื่อไทยเนี่ยประเมินแล้วรวมกัน300แน่ๆทะลุ300ดังนั้นเนี่ยความห่างของพรรคขั้วรัฐบาลอันดับหนึ่ง ของขั้วรัฐบาลเดิมจะห่างมากๆประมาณ100เสียง ความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลจึงเป็นไปไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่าเสียงของเพื่อไทยก้าวไกลจะตัดกันเองแล้วทำให้อันดับ3ขึ้นมาแทรก เพราะสถานการณ์โดยรวมขนาดนี้จากโพลทั้งหมดพบว่า โดยทั่วไป2พรรคหลักก็คือเพื่อไทย กับก้าวไกลเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 70% ยกเว้นภาคใต้ที่อาจจะรวมกันอยู่แล้ว 50% ถ้าเป็นปี 62 จะเฉลี่ยทั้งหมดอยู่ 50% นั่นหมายความว่าก้าวไกลเพื่อไทยรวมกันเนี่ย 70% มันจะเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าเรือล่มในหนอง นะมันจะเป็นสถานการณ์เรือล่มในหนองจะไม่ใช่สถานการณ์ตาอยู่ นะคือ2พรรครวมกัน300บวก นะดังนั้นเนี่ย สถานการณ์แบบนี้มันจะทำให้ขั้วรัฐบาลเนี่ยจัดตั้งไม่ได้ขั้วรัฐบาลเดิมจัดตั้งไม่ได้เพราะจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยยกตัวอย่างถ้าพรรคของสองลุงรวมกันเนี่ยไม่เกิน40เสียงต่อพรรคเนี่ยมันก็ยากที่จะทำให้สวกล้าฝืนมติมหาชน แล้วก็ยังเชื่อมั่นว่าตอนนี้เนี่ย ฝ่ายค้านเดิมเนี่ยรวมกันแล้วตั้งรัฐบาลได้แน่นอน นักข่าวก็ถามคุณชัยธวัชเรื่องของกระแสการปั่นในโลกโซเชียลที่หลายคนบอกโอ้ก้าวไกลเนี่ยนายกออนไลน์คุณพิธาเป็นนายกออนไลน์ก้าวไกลเป็นรัฐบาลออนไลน์จาก I.O. เท่านั้นแหละ คุณชัยธวัชก็บอกว่า คนที่เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยจะแยกออกว่าอะไรเป็น I.O. อันไหนเป็นเรื่องจริง ทัศนะของพรรครัฐบาลเดิมเนี่ยก็มาจากความคุ้นเคยและพฤติกรรมที่ ถนัดในการใช้ I.O. จากกองทัพ และก็ฝ่ายความมั่นคงเพื่อมาปั่นกระแสสร้างข้อมูลเท็จสร้างความแตกแยกในสังคมมา10 กว่าปีที่ผ่านมาอันนี้มันเป็นคำตอบที่ออกมาจากสามัญสำนึกพฤติกรรมที่ตัวเองเคยทำเคยชินยืนยันว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้ทำ I.O. อย่าว่าแต่ I.O. เลยขนาดซื้อโฆษณา Facebook เรายังไม่ซื้อสักบาทเลย นี่ อันนี้คุณชัยธวัชบอกว่าไม่ทำคะแนนที่เกิดขึ้นเป็นคะแนนจริงไม่ใช่กระแส I.O. ไม่ใช่การซื้อ นี่นะฮะ นี่เป็นอีกคนหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งคือท่านผู้ชมตอนนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมฮะ มันมีกระแส fever ก้าวไกลอย่างหนักจนกระทั่งมีคนไปทำอะไรนะ แท่งไฟอ่ะ light stick อ่ะเวลาไปคอนเสิร์ตอ่ะมีชูแท่งนักร้องศิลปินใช่ไหมอันนี้เป็นแท่งไฟของก้าวไกล นะครับปรากฏวันนี้เนี่ยคุณสุพนัสมีนชัยนันท์ผู้สมัครสสเขต9บางเขนของก้าวไกลเนี่ยนี่ให้ดูเนี่ยทวิตTikTok ที่ชื่อว่า ยกออฟฟิศเนี่ยเขาบอกเขาจะผลิตแท่งไฟแบบนี้เชียร์ก้าวไกลเนี่ย นะราคา 1,390 บาท ถ้ามีการสั่งถึง 1,000 แท่งเนี่ยเขาจะผลิตขาย แล้วจะเอารายได้เนี่ยหักค่าใช้จ่ายไปสนับสนุนให้พรรค ปรากฏคนไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ครับว่าเหมาะสมหรือเปล่าเนี่ยไปทำแท่งไฟแบบนี้ แล้วเดี๋ยวจะเป็นปัญหากับพรรคหรือเปล่า ปรากฏวันนี้คนที่ออกมาพูดคนหนึ่งฮะคุณสุพนัสมีนชัยนันท์ผู้สมัครสสเขต9พรรคก้าวไกล ซึ่งวันนี้ก็ไปลงหาเสียงที่หลักสี่นะครับ คุณสุพนัสเนี่ยบอกว่าคือกรณีที่มีคนลงคลิปใน TikTok แล้วบอกจะทำแท่งไฟสนับสนุนก้าวไกลเนี่ย ราคา 1,390 เนี่ยมันแพงมาก มันแพงมาก แม้จะมองว่าเป็นวิธีการสนับสนุนพรรคอีกวิธีหนึ่ง แต่ถ้าอยากจะสนับสนุนจริงๆเนี่ยอยากให้บริจาคเงินเข้าพรรคโดยตรงจะดีกว่า เพราะเงินจะเข้าถึงพรรคแน่นอน เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด เพราะสุดท้ายเนี่ยพอมันมีการซื้อขายเกิดขึ้นแม้จะซื้อด้วยใจอยาก support แต่ก็กลัวว่าจะเกิดปัญหามีคนฉวยโอกาสเข้ามาเพื่อเอาผลประโยชน์ จากกระแสขนาดนี้ นี่ฮะ นี่คุณสุรัตน์บอกถ้าอยากจะสนับสนุนเนี่ย ช่วยเป็นการบริจาคเงินดีกว่าไหมไปซื้อแท่งไฟแบบนี้ก็เกรงว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการเข้าไม่ถึงโดยตรงไม่ปลอดภัยด้วยนะครับ ส่วนกระแสอีกกระแสหนึ่งที่เกิดขึ้นฮะคือกระแสอะไรฮะกระแสคุณพิธา ที่มีคนเอาโปสเตอร์ เอารูปคุณพิธานี่แบบนี้ เอาไปแต่งงาน เอาป้ายหาเสียงคุณพิธา ไปออกงานแต่งบางท่านเอาไปกินข้าวดินเนอร์บางคน เอาไปนอนกอดบนเตียง แบบนี้ ซึ่งอยู่ใน TikTok เรื่องนี้คุณสุพนัสบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นความชื่นชอบ อยู่บนสิทธิเสรีภาพทางความคิด แต่สุดท้ายเนี่ยก็เชื่อว่าประชาชนเนี่ย จะเลือกลงคะแนนให้กับนโยบายของพรรคมากกว่า และทุกคนเนี่ยก็เป็นผู้กำหนดแล้วก็ใช้สิทธิ์เสียงของตัวเองเพื่อพัฒนาประเทศ แม้ไม่ได้เลือกก้าวไกลแต่การใช้สิทธิ์ก็บ่งบอกถึงความต้องการของประชาชนที่เลือกพรรคนั้นๆนะครับนี่ ก็บอกว่าก็เอาแล้วแต่ฮะเป็นสิทธิ์ใครจะทำก็ไม่ว่ากันแต่สุดท้ายเนี่ยเชื่อว่าประชาชนจะสนใจเรื่องของนโยบายของพรรคมากกว่าสิ่งอื่นใดนี่นะครับ นี่อันนี้เป็นในความเคลื่อนไหวของ ก้าวไกลนะครับที่วันนี้เนี่ยเขาก็อย่างที่บอกมีหลายจุดที่มีความเคลื่อนไหวนะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ